สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Nuch Story ค่ะ เห็นอาหารทะเลแบบนี้นะคะ ลองทายดูสิคะว่านุชอยู่ที่ไหนแอนแอนนี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะเขาอาจจะเรียกว่า ไมอามี่นะคะ ประเทศไทยได้เลยนะคะ ตอนนี้นุชนั่งอยู่นะคะที่หาดจอมเทียนค่ะ หรือสตรีทฟู้ดนะคะ ที่จอมเทียนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะ นุชเนี่ยมานั่งรอตั้งแต่ประมาณบ่าย3โมงนะคะ4โมงนะคะ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะกำลังตั้งร้านค่ะทุกคน เป็นร้านที่มีทั้งปูเสื่อนะคะ มีทั้งเก้าอี้ มีทั้งเบาะโฟมนะคะ ให้นั่ง ริมชายหาดนะคะ ชิลๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาเดินนะคะ ได้มาดูสิคะว่า บรรยากาศเขาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเป็นไมอามี่เมืองไทยเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็นุชก็มีอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากทุกๆคนค่ะ นี่เลยค่ะ เขาจะมีการแบบว่า คือลานสวยมากนะคะ แล้วก็ร้านก็กำลังจะตกแต่งนะคะ แล้วก็กำลังจะตั้งโต๊ะค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับนุชสีนะคะ ช่อง Nuch Story ค่ะ วันนี้นะคะ นุชกับสีนะคะ มาอยู่ที่สตรีทฟู้ดค่ะ จอมเทียนนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็กี่โมงแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ประมาณสัก5 โมงกว่าเกือบ6 โมง
5 โมงกว่านะคะจนจะ6โมงนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แสงกำลังได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาไปดูบรรยากาศนะคะสตรีทฟู้ดนะคะของ จอมเทียนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เป็น walk แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ที่ทุกคนนะคะมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสบายๆลมเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมค่ะ พร้อมแล้วหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Nuch Story ด้วยค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
เอาละค่ะเดี๋ยวเราทั้งสองคนนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินชมบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะสตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนตรงนี้นะคะ เขาเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 17.00 ถึง 23.00 น.นั่นเองก็ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มเลยค่ะทุกคน บรรยากาศก็คือจะได้นั่ง ริมทะเลนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารนะคะ แล้วแต่ว่าเรานะคะจะนั่งที่ร้านหรือว่าจะหอบเสื่อนะคะ หรือเก้าอี้มานั่งเองนะคะ แต่เขาก็จะมีร้านเป็นล็อกๆๆๆอยู่นะคะ นี่เลยค่ะสตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนเนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดที่บรรยากาศนี่โหสุดยอดนะทุกคนเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะพาเชิญชมเลยนะคะ นี่ทุกคนดูที่ธงนะคะ คือลมแบบ แรงมากนะคะ แล้วก็แบบว่าตอนนี้เนี่ยขนาด จะ6 โมงแล้วนะคะ แดดยังแรงอยู่เลยค่ะเดี๋ยว
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อยากให้มา
เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ขนาดได้ยินเสียงลมนะคะ คือลมแรงมากค่ะทุกคน คือดูจากผมนุชแล้วนะคะ ก็ปลิวเพราะว่าลมทะเลก็จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะบรรยากาศนี่หูยสุดยอดเลยค่ะ แล้วก็วิวเนี่ยระดับล้านเลยค่ะ ถ้าให้คะแนนเนี่ย10เต็ม10ได้เลยค่ะ ไม่หักเลยนะคะ อาหารเนี่ยก็มีให้เลือกหลายร้านด้วยนะคะ หลากหลายเมนูด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินเลาะชายหาดไปแล้วก็จะไปดูร้านอาหารกันนะคะ อาหารเนี่ยมีเยอะมากตามที่เราแบบอยากจะรับประทานได้เลยนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นก็เพียงหลักสิบเองนะคะ แล้วก็แนะนำเลยที่เนี่ยก็จะมีหลากหลายมุมเนี่ยให้เรานั่งแล้วแต่ว่าเราจะชอบนั่งแบบไหน บางร้านก็จะเป็นเก้าอี้พลาสติกเนี่ยค่ะ บางร้านก็จะเป็น เบาะโฟมแบบนี้นะคะ บางร้านก็จะเป็นเบาะนุ่มๆที่นั่งแล้วหันหน้าเข้าชายฝั่งหรือหันออกทะเลก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ มีหลากหลายมุมมากเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะนำมาเองหรือจะนั่งของทางร้านก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ แต่ละมุมเนี่ยสามารถเก็บบรรยากาศนะคะ คือมองเห็นทะเลทั้งวิวบกวิวทะเลนะคะ ก็คือดีงามมากๆค่ะ ขอแนะนำนะคะว่าไปจองที่นั่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเลือกอาหาร เพราะว่าแป๊บเดียวเองนะคะ ก็จะแบบที่นั่งเกือบจะเต็มหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ที่นั่งที่เนี่ยเต็มเร็วมากนะคะ เพราะว่าคนที่เคยมาประจำเนี่ยก็จะมา หยุดวันหยุดนะคะ พักผ่อนเขาก็จะมานั่งชิลๆตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลย ถ้าใครอยากจะมาก็มาให้เร็วหน่อยนะคะ มาจองที่นั่งก่อน พอได้ที่นั่งเสร็จแล้วนะคะ เราค่อยไปเลือกซื้ออาหารนะคะ ใครมาเที่ยวหาดจอมเทียนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะ พลาดที่จะมานั่งชิลๆนะคะ ทานอาหารริมชายหาด หรือรับลมทะเลชมพระอาทิตย์ตกได้ที่สตรีทฟู้ดนะคะ หาดจอมเทียนนี่นะคะ แล้วก็ยิ่งเวลากลางคืนนะสวยมากนะคะ นับว่าเป็น บรรยากาศฟินสุดๆค่ะ เดี๋ยวนุชเนี่ยก็จะถ่ายตอนที่แบบเขาเปิดไฟให้ดูด้วยนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจากร้านอาหารเนี่ยแต่ละร้านเขาก็จะวางที่นั่งยาวไปจนถึงริมชายหาดเนี่ยค่ะ เราสองคนก็พยายามเดินให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะว่า ตั้งแต่4โมงนะคะที่เรามารอนะคะพอ5โมงร้านเนี่ยก็เริ่มตั้งนะคะ ตั้งเห็นไหมคะ บางร้านก็จะเป็นเสื่อแล้วก็มีเก้าอี้พับนะคะ บางร้านก็จะเป็นเก้าอี้พลาสติก แล้วแต่ว่าจะมาแบบครอบครัวมาแบบ2คนเขาก็จะมีให้นะคะ แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ
อากาศดีมากครับ
ใช่เห็นบรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลยค่ะทุกคน อยากให้มากันคือนั่งชิลริมทะเล ซื้ออาหารทะเลนะคะ อันนี้คือเราพามาดูบรรยากาศร้านที่เขาจัดที่นั่งให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านอาหารนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรนะคะโหรับรองบรรยากาศคือแบบดีมาก ลมเย็นสบาย ลมทะเลแรงมากค่ะ เหมาะกับ อุ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่
เอาละค่ะเราก็อยากให้ทุกคนนะคะเห็นบรรยากาศนะคะช่วงนี้นะคะก็ประมาณ6โมงค่ะแดดเริ่มจะอ่อนลงแล้วนะคะผู้คนเนี่ยก็เริ่มจะเต็มเกือบทุกๆร้านเลยค่ะอีกแป๊บเดียวนะคะก็จะเต็มเลยนะคะเพราะว่าบางคนก็จะเลือกซื้ออาหารอยู่นะคะแต่ว่าเราเนี่ย จับจองนะคะที่นั่งก่อนนะคะแล้วก็พาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเก้าอี้นะคะเก้าอี้พลาสติกนะคะก็นั่งแบบครอบครัวถ้ามาครอบครัวแบบหลายๆคนนะคะ4คน5คนขึ้นไปเขาก็จะมีที่นั่งให้แบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะสุดยอดเลยนะคะนี่ก็คือมองไปก็คือ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะก็คือฟินมากนะคะทุกคนก็คือมองเห็นบรรยากาศเนี่ยสุดยอดนะคะก็คือนั่งแบบชิลๆรับลมเย็นๆนะคะพร้อมกับรับประทานอาหารทุกคนค่ะขนาดนุชมาครั้งแรกนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะคะคือแบบว่าโรแมนติกด้วยนะคะแล้วก็แบบว่าชิลมากนะคะเหมาะสำหรับคนชอบแบบว่า ริมทะเลนะคะแล้วก็มาพักผ่อนในวันหยุดนะคะเพื่อรีแลกซ์เพราะว่าเราทำงานมาทั้งสัปดาห์แล้วนะคะนี่แหละค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะตอนนี้เราใกล้จะเดินถึงร้านอาหารแล้วนะคะเราก็จะเดินทะลุไปนะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะได้ไปดูร้านอาหารนะคะว่าถ้าทุกคนมา Street Food พัทยาเนี่ย ขับรถมายังไงนะคะก็จะเจอร้านอาหารแล้วก็พื้นที่ยาวเหยียดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านอาหารกันว่ามีร้านอะไรบ้างค่ะไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวนุชนะคะจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่ามีร้านอะไรบ้างนะคะร้านอาหารเนี่ยมันก็จะอร่อยนะคะยันรถเข็นนะคะแถมราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองค่ะทุกคนจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะมีร้านรถเข็นนะคะเพิ่มเติมอะไรเยอะมากนี่เลยค่ะทุกคนไปค่ะค่อยๆเดินไปนะคะนอกจากนี้ก็จะมีพวกอาหารทะเลเป็นหลักนะคะร้านส้มตำค่ะชิกกะบัมนะคะปลาหมึกย่างมีพวกลูกชิ้นทอดนะคะก็คือพัทยายืนหนึ่งร้านลูกชิ้นทอดที่มีขายเยอะที่สุดในไทยนะคะแล้วก็กาแฟโบราณนะคะบ้านรถเข็นผลไม้มีทั้งปลาหมึกบดนะคะมีทั้งโรตีนะคะมีทั้งไอศครีมมะพร้าวไอศครีมรถเข็นนะคะ แล้วก็ขนมจีบซาลาเปาก็มีค่ะที่นุชเห็นนะคะก๋วยเตี๋ยวมีทั้งมันปิ้งถั่วแระถั่วต้มข้าวโพดต้มนะคะเครปญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมีไข่นกกระทามันเทศบดนะคะ มีปอเปี๊ยะทอดทอดมันกุ้งเกี๊ยวซ่า รถขายผักไส้กรอกอีสานนะคะอาหารตามสั่งน้ำเต้าหู้น้ำขิงนะคะมีกระเพาะปลา มีเบเกอรี่รถเข็นนะคะคือเยอะมากค่ะทุกคนนุชก็จะถ่ายสลับให้เห็นกับบรรยากาศที่กำลังโพเพโพเพแล้วนะคะเราก็เดินก็คือเป็น street food ที่เดินยาวไปเลยมีหลายร้านมากแล้วแต่ว่าเราต้องการจะรับประทานอาหารชนิดไหนนะคะราคาก็ย่อมเยาแค่หลักสิบเองนะคะเมื่อซื้อแล้วก็มีทั้งร้านน้ำร้านอาหารนะคะที่เราสามารถเลือกสรรได้นะคะทุกคนค่ะก็ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศว่าถ้าเดินนะคะจะมีอะไรบ้างมีร้านอะไรบ้างเผื่ออนาคตนะคะใครได้มานุชก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาท่องเที่ยวนะคะเพื่อให้ ที่นี่นะคะเขาได้มีบรรยากาศนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะคึกคักนะคะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะตรงนี้ก็นี่ไงปลาหมึกย่างค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะทุกคน นี่เลยนี่ก็เป็นรสกาแฟนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไป เรื่อยๆเลยนะคะเห็นไหมคะราคาก็แค่หลักสิบนะคะแถมยังได้คุณภาพด้วยนะคะแต่บางร้านเนี่ยคนก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอันนี้เป็นร้านหมูแดดเดียวทอดเนื้อแดดเดียวทอดนะคะก็ต้องยืนรอสักพักหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ เดิน ชมพาทุกคนนะคะดูร้านอาหารนี่ก็จะเป็นร้านส้มตำมีไก่อุ้ยมีมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยค่ะทุกคนคือแบบว่า นั่งฟินๆนะคะแล้วก็ดูทะเลนะคะเนี่ยแล้วแต่เราว่าอยากกินอะไรเลยค่ะเราก็เดินไปเลยนะคะก็ เรานี้เลยน่ากินมากค่ะทุกคนคือแบบนี่ขนมปังก็มีค่ะก็มีทั้งอาหารของเด็กของผู้ใหญ่นะคะก็คือรองรับ เกือบจะ ครอบคลุมนะคะก็คืออยากทานอาหารคาวก็มีอาหารหวานก็มีครบครันนะคะบางร้านนี่ถึงขั้นต่อแถวยาวกันเชียวเลยนะคะสำหรับร้านไหนที่แบบว่า เป็นอาหารที่แบบว่าขายดีนี่ค่ะโรตีค่ะทุกคน น่ากินมากอันนี้จะเป็นถนนนะคะนุชก็จะข้ามมาให้ดูปลาหมึกค่ะปลาหมึกย่างค่ะ จะเดินสลับไปมานะคะเพราะว่าคนก็จะเยอะมากนะคะก็อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะนี่ค่ะดูสิคะ ร้านไหนขายดีก็จะแบบว่าต่อแถวอย่างเงี้ยค่ะ ต่อแถวซื้อนี่เลยบางร้านเราก็เข้าไม่ถึงนะคะก็อยากให้เห็นเพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะเผื่อมาก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ ร้านอยู่ตรงไหนนี่ร้านนี้คือต่อคิวยาวมากเลยค่ะ นี่ เยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะก็ให้ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้คือแดดแบบว่าเบาบางแล้วนะคะนี่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะก็กำลังจะมืดแล้วนะคะ นี่คนก็เริ่มเยอะค่ะทุกคนยิ่งใกล้มืดยิ่งแบบว่ายิ่งเยอะอ่ะแล้วก็ที่จอดรถก็คือแบบว่าเกือบจะเต็มทุกที่อะค่ะใครมาช้าก็คือต้องหาที่จอดลำบากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำอยากจะให้มาสักประมาณถึงนี่ก็ประมาณ5 โมงพอดีเขาตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้แบบว่าเดินเลือกซื้ออาหารนี่ก็เป็นบาร์บีคิวนะคะทุกคน คือแบบเยอะมากข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะเยอะมากนะคะหมึกย่างไม่ใช่มีร้านเดียวนะคะทุกคนก็มีหลายร้านนะคะแล้วแต่ว่าร้านไหนว่างนะคะร้านไหนใครเคยรับประทานแล้วก็จะกินร้านนั้นนะคะก็นุชก็ไม่รู้ว่า จะแนะนำร้านไหนก็คือน่าจะอร่อยทุกร้านนะคะ ก็พาเพื่อนๆเดินชมนะคะก็มีหมดเลยดู ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะพกเงินมาอย่างเดียวก็พอค่ะรับรอง มีทุกร้านค่ะจะนั่งกินส้มตำมีผลไม้มีน้ำนะคะนอกจากจะซื้ออาหารคาวอาหารหวานก็มีน้ำด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวพาทุกคนแวะตรงนี้จะเป็นร้านที่ขายกังหันลมนะคะนี่เป็นของเด็กเล่นตรงนี้คือยืนมองดูแล้วเรารู้เลยว่ากังหันแบบรับลมคือสวยมากอยากจะซื้อกลับบ้านนะคะอันนี้ก็จะมี คนร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ใกล้ๆของมุมนี้นะคะอยู่ประมาณกลางๆนะคะเราก็ยังเดิน ไม่ครบนะคะนุชก็แวบเวียนนะคะซ้ายขวานะคะอันนี้นุชเดิน ร้านอาหารจะอยู่ขวามือนะคะ นี่เลยไปค่ะเดินต่อกันค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณร้านนี้เขาบอกการันตีว่าอร่อยมากนะคะ นี่เลยค่ะเครื่องแน่นๆจุกๆเลยนะคะคุณป้าบอกว่าขายดีมาก ขายดีจนแบบว่าทำไม่ทันเลยค่ะถึงขั้นแบบ ลวกเส้นไม่ทันเลยนะคะอันนี้ก็จะมีขายกับลูกชายนะคะอยู่กับลูกชายคุณป้าก็ยำแบบว่ามือเป็นระวิงเลยค่ะเห็นคนต่อแถวก็เยอะมากเลยนะคะ ดูเครื่องคุณป้าค่ะให้เยอะมากจริงๆป้าบอกว่ากุ้งแห้งเนี่ยโลละ800เอามาทำยำนะคะทุกคนคิดดูแล้วกันว่าของจะมีคุณภาพขนาดไหนนะคะป้าบอกว่าขายดีมากนี่ค่ะ1กล่อง อ่ะละค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบนะคะเมื่อกี้มีหมดเลยค่ะนี่จะเป็นลูกชิ้นนะคะ นี่หอยนางรมค่ะ คืออาหารทะเลก็มีแล้วแต่ว่าเราจะ อยากรับประทานอะไรนะคะ ก็คือมีหลากหลายเมนูหลายร้านมาก นี่นุชเดินไม่สุดเลยนะคะเนี่ย คือถ้าเดินสุดทางนะคะ ก็คือแบบว่าเยอะมาก ทุกคนเดินจนแบบว่า นี่ของสิ่งที่เราอยากกินก็คือทุเรียนนะคะ นี่ก็มีปอกไว้นะคะ ใส่ กล่องโฟมให้เรียบร้อยนี่เลยค่ะ บางๆนะคะ กับบางไก่นี่แหละร้านนี้ก็คือแบบว่าขายดีมาก ทุกคนก็คือยืนต่อแถวนะคะ นี่อันนี้ปลาหมึกย่างนะคะ นี่ดูบรรยากาศค่ะ คนเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็เริ่มจะแบบว่าพระอาทิตย์คือแบบว่านี่ทุกคนเมื่อกี้ยังมีแสงอยู่เลย ตอนนี้จะ ตกดินแล้วนะคะ ดูบรรยากาศล้อมรอบ นุชหมุนให้ดูนะคะ นี่เลยทุกคนคือคนเยอะมาก <laughs> ตอนนี้นุชก็คิดว่าได้อาหารแล้วนะคะ ก็จะไป หาที่นั่งนะคะ หาที่นั่งแล้วนี่ นะคะ อันนี้นุชเนี่ย เอาเก้าอี้นะคะ แล้วก็โต๊ะพับนะคะมาเองนะคะ เราก็จะ มากางในโซนที่ไม่ใช่ร้านอาหารเขากางอะค่ะ ก็จะมีโซนของ คนที่เขานำโต๊ะเก้าอี้มานั่งเองอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ นั่งเก้าอี้ที่ทางร้านจัดให้ ที่ทางร้านจัดให้ก็ประมาณ100-200แล้วแต่บางร้านนะคะ แต่ของเราเนี่ยเราเตรียมเก้าอี้ไปนะคะ แล้วเราก็เตรียมโต๊ะเล็กๆไปเพื่อวางอาหารนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะแบบว่า ฟินมากค่ะทุกคน คือแบบโหมาครั้งนี้ก็ประทับใจมากค่ะ สุดยอดเลย ประทับใจกับบรรยากาศ ประทับใจกับแบบ Street Food หาดจอมเทียนเนี่ยค่ะ สุดยอด ของกินคือเยอะมากนะคะ แนะนำก็คือเลยมาเลยประมาณสัก5 โมง6 โมงนี้จะได้แบบว่าไม่ร้อนมาก เพราะว่าของนุชเนี่ยนุชมารอตั้งแต่ ประมาณบ่าย4 โมงนะคะ ก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ก็กว่าแม่ค้าเขาจะตั้งร้านเสร็จ เขาจะตั้งร้านประมาณ5 โมงค่ะ ที่เอาเก้าอี้ลงเอาโต๊ะลงนะคะ ปูเสื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็น6 โมงนะคะ ก็จะเย็นหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถตั้งเองได้จับจองเองได้นะคะ นอกเหนือจากที่ร้านเขาตั้งแล้วนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนทั่วไปค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เก้าอี้ของเราก็จะเป็นเก้าอี้พับแบบนี้นะคะ2ตัวค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ มีอาหารของเราเองนะคะ แล้วก็อาหารที่ไปเดินซื้อมาเมื่อกี้นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือแบบว่าฟินมาก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆที่ว่ามันมืดแล้ว แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะ ติดไฟนะคะ บางร้านเนี่ยเขาก็จะตั้งแบบเป็นเสา เสาไม้นะคะ เสาแล้วเขาก็กางไฟนะคะ ไฟหลอดก็จะเห็นแบบว่าข้างบนสวยงามนะคะ แต่บางร้านเนี่ยค่ะสุดคลาสสิกเลยค่ะทุกคนเขาก็เอาไฟเล็กๆนี้นะคะสายไฟหลอดเล็กเนี่ยล้อมวางรอบๆร้านที่เขารับผิดชอบนะคะก็วางกับพื้นทรายนะคะ มันก็เลยจะแบบว่าเป็นไฟกระพริบนะคะ ที่พื้นทรายก็จะมองสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นุชพาทุกคนนะคะดูบรรยากาศนะคะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าใกล้ที่จะ6 โมงกว่าเนี่ยเวลามันมืดลงแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ แต่ละร้านก็จะเปิดไฟนะคะ แล้วแต่ว่าจะตกแต่งยังไงนะคะ เราก็แล้วแต่ว่าเราอยากเลือกที่นั่งแบบไหนนะคะ โซนไหนนะคะที่เหมาะกับเรานะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็จะพาเพื่อนๆเดินดูว่าแต่ละร้านเขาเปิดไฟแบบไหนนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศว่าโอ้โหสุดยอดทุกคนค่ะนี่เลยฟินมากเลยค่ะทุกคนนี่เลย นี่นะคะ แต่อันนี้ก็ยังไม่มืดมากแต่บางร้านก็เริ่มจะเปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะพาทุกคนนะคะ เดินล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ให้เห็นบรรยากาศนี่ร้านนี้ก็คือร้านนี้เขาจะเป็นเสาตั้งนะคะ นี่ค่ะทุกคนเปิดไฟแล้วเห็นไหมคะ เปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะเป็นล้อมรอบด้วย ร้านที่เขารับผิดชอบนะคะ เขาก็จะมีกั้นไว้เป็นร้านเป็นนี่ไปนะคะว่า ใครนั่งร้านนี้นะคะ ก็จ่ายเงินในตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ปูเสื่อนั่งนะคะ ก็มีหลอดไฟตั้งให้นะคะ คือบรรยากาศก็ฟินมากค่ะทุกคน นี่เลยพาเดินชมนะคะ บรรยากาศคือแบบดีมากค่ะ นี่เลยค่ะดูสิ เวลาจะเปิดแบบว่ากำลังเปิดไฟนะคะ นี่สวยมากค่ะ ให้ดูบรรยากาศนี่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 ถ้าตกกลางคืนนะ ซื้อตัวนี้ไปนะ แสงไฟแสงสว่างด้วยเลยนะคะ เอาละค่ะไปเลย เดี๋ยวพาเดินดูกันนะคะ ดูบรรยากาศฟินๆเลยนะคะ เพราะมาแล้วนะคะ ก็คือเราก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี่ค่ะทุกคนนุชอยากให้ทุกคนเห็น บางร้านเนี่ยเขาก็จะมีไฟที่แบบว่าวางกับพื้นอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมนุชก็จะถ่ายให้เห็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะว่านี่คนก็จะเยอะเริ่มมืดคนก็เริ่มเยอะก็คือมาเรื่อยๆนะคะ เขาไม่อยากร้อนเขาก็จะมาประมาณ6 โมงกว่าเกือบ1 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเปิดไปจนถึง5 ทุ่มเลยนะคะ นี่นุชพาทุกคนเดินดูนะคะ จะได้เห็นเป็นบรรยากาศว่าเวลากลางคืนเปิดไฟแล้วจะสวยแค่ไหน ก็คือช่วงเนี้ย6 โมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ สวยมากค่ะทุกคน นี่บางร้านก็จะเปิดไฟแบบที่กับพื้นตรงนี้นะคะ มองก็จะแบบว่าสวย ตอนนี้คือเรายังมองเห็นใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่มืดมาก แต่ถ้ามืดแล้วเนี่ยนุชไม่สามารถถ่ายได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ดวงไฟเล็กๆ มองไปทะเลมันก็จะมืดมากนะคะอันนี้เราก็นี่ค่ะทุกคนคือฟินมากอะ่ะ ฟินมากค่ะทุกคน นี่อยากให้เห็นบรรยากาศ คือบรรยากาศดีมาก แล้วมันก็ลมชิลมากนะคะ ตอนนุชถ่ายนี่ก็คือยืนแบบชิลมาก แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศว่า นั่งแบบไหนนะคะ เขามีโต๊ะอะไรให้บ้างนะคะ แล้วแต่เราว่าจะเลือกว่าเรานั่งที่ไหน นี่ค่ะ ทุกคน คนก็เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ ขนาดเรามานี่นะคะ ก็ยังเต็มเลยดูสิคะ ถ้ามองไกลๆสวยมากเลยทุกคนดูนะคะ เป็นหลอดไฟ อันนี้เขาจะมีเครื่องเล่นนะคะ อยู่ข้างบนด้วย นุชก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็เริ่มมืด อุ้ยร้านนี้สวยมากทุกคน มีไฟแล้วไป เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลย คือฟินมากค่ะทุกคน เดินจนแบบว่า ฟินมากเลย นี่สวยมากทุกคน อันนี้เป็นแบบไฟราวแล้วก็แบบกระพริบด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ เห็นไหมคะ ก็จะแบบว่าเริ่มมืดก็จะเริ่มแบบว่า แสงสว่างก็ จะได้จากไฟนี่แหละค่ะ ก็จะฟินมาก ก็นั่งชิลๆไปนะคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาเดินชมแบบว่าหลอดไฟนะคะ ว่าร้านนี้เขาก็ติดยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะทุกคน ก็จะมีทั้งหมูกระทะ มีร้านปิ้งย่าง มีแล้วแต่เราสั่งนะคะ เราสั่งมานั่งรับประทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะให้ทุกคนนะคะ เดินดูที่จะมีหลอดไฟแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็จะสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีบางร้านเขาก็จะเอาไฟไว้ข้างล่างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะชอบนั่งแบบไหนนะคะ จะชอบแบบว่านั่งชิลๆ บางคนเขาก็ไม่อยากแบบว่าอยู่ที่สว่างเขาก็ไปนั่ง มืดๆนะคะ หลบมุมของตัวเองนะคะ นี่เลยถ้ามองย้อนกลับไปก็สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีเป็นไฟรางนะคะ นี่นุชก็พาทุกคนนะคะ เดินชมรอบๆแล้วนะคะว่า บรรยากาศฟินแค่ไหนนะคะ ก็เราเนี่ยแนะนำเลยนะคะ สตรีทฟู้ดหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ วันเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นยัน 5 ทุ่มเลยค่ะทุกคน นี่คือสวยมาก ถ่ายตอนกี่โมงกี่โมงก็สวยนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดลงมืดลงแล้วนะคะ เราก็อยู่ จนมืดค่ำนี่แหละค่ะ เพราะว่า เราก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาแล้วค่ะทุกคน เราจะให้ดูนะคะ เรานั่งแล้วก็มองเข้าไปเห็นไหมคะ ก็พอมืดแล้วมันก็จะเห็นเป็นไฟแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าไมอามี่เมืองไทยค่ะ ชิลๆมากเลยนะคะ เรามีเก้าอี้นั่ง2ตัวนะคะ และเดี๋ยวนุชจะให้ดูนะคะ มันจะมีนุชก็จะใช้ หลอดไฟนะคะ เพราะว่ามันจะมืดมากนี่ เราก็มีหลอดไฟห้อยของเราแบบนี้นะคะ เราก็จะปรับสีที่กันแมลงนะคะ เอาละค่ะทุกคน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อให้นุชแล้วก็ตีเนี่ยพาทุกคนนะคะได้ชมแล้วก็ได้สร้างผลงานไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน